สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่ข้นด้วยไมโครเวฟกันนะ สูตรนี้นี่ง่ายมากเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็มีเพียงแค่ไข่ไก่ซีอิ๊วขาวน้ำมันพืชแล้วก็ท็อปปิ้งค่ะ ก่อนอื่นเราตอกไข่ใส่ชามก่อนนะคะ3ฟองกำลังดี จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวปรุงรสนิดหน่อย คนให้ไข่เข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้เพื่อนๆหยิบจานขึ้นมาอีกหนึ่งใบ ทาด้วยน้ำมันบางๆ ทาให้ทั่วแบบนี้เลยนะ น้ำมันที่เราทาเข้าไปเนี่ยจะทำให้ไข่ของเราไม่ติดจานค่ะเพื่อนๆนำเข้าไมโครเวฟ 800 วัตต์เป็นเวลา 20 วินาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วก็นำเอาออกมาคนค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็จากนั้นนำเอาไปอบต่อ 20 วินาทีนะคะ นี่ไข่ของเราเริ่มสุกแล้ว แล้วเราก็หยิบเอาออกมาคนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอาเข้าไปอบต่อ 20 วินาทีเหมือนเดิมทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าไข่จะสุกตามที่เราต้องการ ส่วนรอบสุดท้ายเนี่ยค่ะ ลงท็อปปิ้งแล้วก็เรียงจัดวางให้สวยงาม ลดความร้อนลงมาให้เหลือแค่ 600 วัตต์ แล้วก็อุ่นแค่ 15 วินาทีเท่านั้นค่ะ ทาดาสวยไหมคะไข่ข้นของเราน้องดูดึ๋งๆน่าทานมาก บอกเลยค่ะว่าเนื้อสัมผัสของน้องเนี่ยนุ่มๆหอมทานเพลินสุดๆ เพื่อนๆสามารถเอาสูตรนี้ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมติดตามเราผ่านช่องทางเหล่านี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย